สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมะลิจะมาสอนการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินเก้าถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินเก้าสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักการบวกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เรื่องที่หนึ่ง ความหมายของการบวก การใช้เครื่องหมายบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้า การบวกเป็นการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลรวมที่ได้เรียกว่าผลบวก ซึ่งเครื่องหมายบวกเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ มีแอปเปิลอยู่สามผล รวมกับแอปเปิลอีกสองผล ถ้านำแอปเปิลสองกองนี้มารวมกัน จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมกันแล้วมีแอปเปิลอยู่ห้าผลค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการบวกนั้นไม่ยากเลย เพียงแค่เรานับจำนวนที่มีอยู่ทั้งสองจำนวนรวมกัน ก็จะได้ผลบวกแล้ว น้องๆ รู้วิธีการบวกกันไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่อยากให้น้องๆช่วยนับหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้พี่มีแซนด์วิชทั้งหมดกี่ชิ้น มีแซนด์วิชอยู่สองจาน จานที่หนึ่ง มีแซนด์วิชสี่อัน จานที่สอง มีแซนด์วิชห้าอัน ถ้านำจำนวนจานทั้งสองมาบวกกัน จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รวมกันแล้วมีจำนวนแซนด์วิชทั้งหมดเก้าอันค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เรื่องที่สอง ศูนย์กับการบวก น้องๆทราบไหมคะว่า ประโยคสัญลักษณ์เหล่านี้มีผลบวกเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ศูนย์ บวก สาม ศูนย์ บวก เก้า หก บวก ศูนย์ ศูนย์ บวก สอง ห้า บวก ศูนย์ ลองสังเกตดูนะคะ น้องๆจะเห็นว่าในโจทย์ทุกข้อมีเลขศูนย์ ถ้านำศูนย์ไปรวมกับจำนวนใด หรือจำนวนใดไปรวมกับศูนย์ ผลบวกที่ได้จะเท่ากับจำนวนนั้น เราไปดูคำตอบกันค่ะ ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สาม ศูนย์บวกเก้า เท่ากับ เก้า หก บวกศูนย์ เท่ากับ หก ศูนย์ บวกสอง เท่ากับ สอง ห้า บวกศูนย์ เท่ากับ ห้า เก่งมากเลยค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เรื่องที่สาม การสลับที่ของการบวกจำนวนสองจำนวน การบวกจำนวนสองจำนวน สามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกได้ โดยผลบวกจะมีค่าเท่ากัน ดูตัวอย่างกันค่ะ ดินสอสี่แท่ง บวกกับ ดินสออีกสองแท่ง ถ้าเรานำมาเขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ จะได้ สี่ บวก สอง เท่ากับ ในที่นี้ สี่ จะเรียกว่าตัวตั้ง และ สอง จะเรียกว่าตัวบวกค่ะ ซึ่งมีผลบวกรวมกันเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมเป็นดินสอทั้งหมดหกแท่ง หากน้องๆ ลองสลับที่ตัวตั้งและตัวบวก ดินสอสองแท่ง บวกกับ ดินสออีกสี่แท่ง เขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ จะได้ สอง บวก สี่ เท่ากับ ในที่นี้ สอง จะเรียกว่าตัวตั้ง และ สี่ จะเรียกว่าตัวบวกค่ะ ซึ่งมีผลบวกรวมกันเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมเป็นดินสอทั้งหมดหกแท่ง ลักษณะเช่นนี้เราจะเรียกว่าการสลับที่ของการบวกนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักการบวกกันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากการคุณครูฝากให้เด็กกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน บ๊ายบาย